ยังสงสัยว่า คนที่ได้ฟังคำพระศาสดาแล้วทำกาละนะคะ
อืม
เท่าที่ทราบก็คือผิวพรรณจะผ่องใสใช่ไหมคะ
อืมใช่
โยมสงสัยเรื่องกลิ่นนะคะ
กลิ่น
ค่ะ
อืม
<laughs> ว่า ถ้าคนที่ฟังธรรมะกลิ่นจะไม่มีใช่ไหมคะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเจ้าคะ
เอ่อพระศาสดาตรัสอย่างนี้ว่าอินทรีย์จะผ่องใส ทีนี้อินทรีย์คืออะไรอ่ะ อินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใจเราก็ดูไม่ออกนะ และโยมดูที่พระอานนท์สังเกตพระอานนท์ไม่มีฤทธิ์พระอานนท์ไม่มีทิพยจักขุไม่มีอะไรเลยเป็นคนธรรมดาเป็นอริยคนแค่โสดาบัน แต่พระอานนท์สามารถสังเกตเห็นความผ่องใสของอินทรีย์ หลังจากภาคุณภิกขุสิ้นชีวิตทำกาละแล้ว แล้วมาบอกผู้เจ้าว่าเอ๊ะทำไม ศพภาคุณแปลกๆอินทรีย์ผ่องใส โยมคิดว่า คนธรรมดาที่จะมองศพที่ตาย แล้วเกิดข้อสงสัย มันควรจะสังเกตจากอะไรล่ะ อินทรีย์คือตาไปเปิดตาภาคุณะดูไหม <laughs> นะ หูไปดูรูหูเขาไหม จมูกไปใช้จมูกไหม ลิ้นไปแหวกปากดูลิ้นมันก็ไม่ใช่มันก็เหลือผิวพรรณใช่ไหม มันเหลือผิวพรรณน่ะอย่างเดียวอ่ะ แล้วศพที่ตายที่จะ ฟังเนี่ยทดสอบกันดูเนี่ย มันก็ผิวผ่องอ่ะ ใช่ไหมเป็นสิ่งที่สังเกตได้ด้วยตาง่ายที่สุดแต่หลักการคือพระเจ้าบอกอินทรีย์ผ่องใส อินทรีย์ผ่องใส ดังนั้นกายก็เป็นหนึ่งในอินทรีย์ อินทรีย์ผ่องใสก็กายมันก็ไม่เหมือนกับศพชาวบ้าน ศพคนทั่วไป มันก็เขียวค้ำดำปีแล้วผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหม แต่ศพที่ฟังคำพระศาสดาเนี่ย ซีดีนี่นะเสียงอ่าน คำพระศาสดาอย่างเดียวเปิดไป ก่อนตายรับรองผิวออกมาผ่องแน่นอนคือผิวผ่องกว่าคนเป็นอีกนะอ่า แล้วมันก็ผ่องอย่างเงี้ยไปเป็นสัปดาห์เลยโยม แล้วอาการคือพระเจ้าก็ตัดแค่นี้ แต่อาการที่เราเห็นแถมๆมาด้วยเนี่ย คือเนื้อตัวมันไม่แข็งอ่ะ เนื้อตัวมันนิ่มเหมือนคนปกติอ่ะโยม แล้วจะให้ว่ายังไงใช่ไหมอ่า เนื้อตัวมันก็คือเหมือนคนนอนหลับธรรมดา พยาบาลบางคนบอกเอาเร็วๆเดี๋ยว ใส่เสื้อผ้าไม่ได้จะแข็ง ญาติบอกไม่แข็งรับรองรับประกันให้ แล้วก็อ่านพระสูตรให้ฟังต่อไปเรื่อยๆผ่านไปเป็นชั่วโมงเลยอ่ะพยาบาลเชิญเช็ดตัวได้ก็ตัวนิ่มปล่อยปกติเหมือนเดิม แล้วต่อให้ไปหนึ่งสัปดาห์ ก็ยังปกติเหมือนเดิมเออ มันเหมือนกับศพทั่วไปไหมล่ะโยม โยมแล้วใครตายก็ได้ไม่ต้องฟังนะแล้วทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะดูที่จะเป็นยังไง <laughs> ตัวเป่งอะสิใช่ไหมเออมันไม่เหมือนเนี่ยนี่คือความที่อินทรีย์ผ่องใสที่เราเจอ ไม่ใช่ศพเดียวอะหลายร้อยศพส่งมาแต่ละจังหวัดต่างประเทศก็มีอืม
สรุปแล้วเรื่องกลิ่นนี้ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ
กลิ่นก็ทางจมูกก็อินทรีย์อีกเหมือนกันนะโยม ดังนั้น สิ่งที่เจอก็เรื่องกลิ่นคือกลิ่นไม่ค่อยมี ที่ว่าจะเหม็นแบบโอ้โหพังงะเปิดโลงมาแล้วพังงะ รับไม่ไหวเงี้ยไม่ อาจารย์ก็ไปลองนะขึ้นไปปุ๊บลูดซิปมา ไม่มีกลิ่นอะไร แต่ดมมันก็ถ้าไปดมเอาจมูกไปดมใกล้ๆมันก็หืนหืนเหมือนคนคนตายนั่นแหละ แต่ถ้าคนตายทั่วไปเนี่ย อาตมาเคยไปดูศพนิติเวช สมัยก่อนก็ฮิตพาไปดูศพกัน ที่โรงพยาบาลตำรวจ เขาจะมีผ่ากันทุกวันแหละ วันละสามสิบสี่สิบศพ ศพที่เหม็นที่สุดคือศพอะไร ทราบไหม ศพที่เหม็นที่สุด คนจมน้ำ คนจมน้ำเขาจะเอาห่อไว้ในถุงดำเลยแล้วจะผ่าสุดท้าย เพราะว่า ฉีกถุงออกมาในกลิ่นจะบึ้มกระจายเลยก็จะผ่าศพอื่นก่อน ผ่าไปเรื่อยๆเราก็จะนั่งดูใช่ไหมแล้วถ้าไปดูศพนี่ระวังนิดนึงนะเวลาเขาเลื่อยหรือมันจะกระเซ็นใส่ นะเออเลือดมันจะกระเซ็น แล้วผ้าแกนเนี่ยแหมกลิ่นศพมันติดอยู่เป็นอาทิตย์เลยโยมมันดูดกลิ่นดีมากเลยไอ้ผ้าแกนเนี่ยนะเออติดกลิ่นศพมาหึมเลยนะอยู่ในกุฏิก็ยังมีกลิ่นศพโชยมาตลอดพอไปถึงศพสุดท้าย เขาก็จะเอาไว้นอกห้อง ศพเนี้ยจะเหม็นสุดแล้วก็กรีดถุงดำออกมาเละทาถลนดำปีแล้วก็เอามา ตั้งบนเตียงผ่าชันสูตรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหกลิ่นแรงมาก อีกรูปหนึ่งที่ไปด้วยกันเนี่ยเดินออก เขาก็ถาม เดินออกสักพักอาตมาก็ไม่ได้เดินออกก็ยังอยู่ สักพักเขาเดินกลับมาเฮ้ยท่านคึกฤทธิ์ไม่เหม็นเหรอก็ ก็เหม็นเหมือนกันครับ นะแล้วท่านอยู่ได้ยังไง บอกอาจารย์มันก็เหมือน กลิ่นปลาเค็มแถว อะไรแถว มหาชัยอะไรพวกนี้ เปลี่ยนสัญญาเราก็เปลี่ยนสัญญาซะไม่ใช่กินโซบหรอกมันก็กินปลาคงปลาเค็มอะไรนะ กินเหมือนทะเลเน่าๆอะไรเงี้ยก็อยู่ดมไป ท่านก็บอกเออเฮ้ยก็ดีงั้นไว้เปลี่ยนสัญญา ท่านก็ยืนเลยยืนดูศพอยู่กับเรา ก็มีอีกรูปหนึ่งก็ไปห้ารูปอีกรูปหนึ่งเนี่ยยังไม่ทันเข้าห้องเลยนะ จะเป็นลม ก็ต้องหิ้วปีกกันมานะหิ้วปีกมานั่งรถตู้เหมือนเดิมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านวันหลัง ค่อยไปรวบรวมความกล้าใหม่ และถ้าใครอยากทดลองความกล้านะ <laughs> นอนอยู่นั้นสักคืนนึงนะแม่ รับรองโยมผ่าน <laughs> ก็ศพมานอนกันเต็มเลยอืมรับรองว่าคืนหนึ่งเนี่ยถ้ามีอะไรแก๊กหนึ่งเนี่ย <laughs> อยู่ อยู่ไม่ไหว <laughs> เออ แต่ละศพเนี่ยโยมมันมันสภาพมันดูไม่ได้หรอก และถ้าโยมเข้าไปในเว็บของนิติเวชวิทยาเนี่ยเขาบอกเลยว่าศพจะผ่านอาการแข็งทื่อในช่วงเวลากี่ชั่วโมง เนื้อตัวนิ่มเนี่ยผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเพราะอะไร เพราะเวลามันผ่านอาการแข็งทื่อแล้วมันจะกลับมานิ่มอีกครั้งหนึ่ง แต่ ศพที่ผ่านการฟังตรงนี้ มันสิ่งที่แปลกคือมันไม่ผ่านอาการแข็งทื่อ ศพก็จะนิ่มปกติตลอด นะหลายวันโอเคยังไงมันก็ต้องเน่าแหละเพราะทุกอย่างมันก็ต้องอนิจจังต้องผุเปื่อยเพียงแต่มันนานกว่าศพปกติอ่าแค่นั้นเอง แล้วโยมก็วัดกันไปเลยนะอย่าฉีดยาอืมไม่ต้องฉีด พอมาลงฟอร์เรนเนี่ยต้องแตะเลยวัดเป็นวัดกันไปเลยซื้อความรู้ ฟังคำพระศาสดาเนี่ย แล้วก็ ตายไปหลังสิ้นลมปุ๊บผิวพรรณผ่องใสไม่ผ่องใสก็ตามเนี่ยแต่จะผ่องใสหมดแหละแต่โยมอาจจะดูไม่ออกผ่องเป็นยังไงเพราะโยมดูไม่บ่อย แล้วก็ ไม่ต้องฉีดยาวัดไป ดูซิว่าจะแข็งไหม จะเน่าไหมในระยะเวลาประมาณเจ็ดวัน อืมเนี่ยประมาณเนี้ย เราก็จะได้ได้ความรู้ไง ว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์คำของตถาคตผ่านมา สองพัน กว่าปียังได้ผล นะตามผัคคุณสูตรเนี่ย นี่เป็นอานิสงส์ ของการได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตในช่วงมรณะกาเลช่วงใกล้ตาย ถ้ายังไม่ใกล้ตายจริงๆเนี่ย บางทีไม่ฟังนะอืม บางคนเนี่ยเอาวิทยุไปให้ซีดีไปให้ขว้างทิ้งก็มีนะ ต้องเอาใกล้ตายจริงๆเอามันจะไม่รอดแล้วเนี่ยเปิดฟังไปเลย อืม แล้วช่วงใกล้ตายเนี่ยมรณะกาเลเนี่ยมันจะมีสองขยักขยักหนึ่งคือ กายแตกทำลาย ขยักที่สองคือชีวิตแตกทำลาย ไม่ได้พร้อมกันนะ กายแตกทำลายก่อนแล้วหลังจากนั้นอีกสักพักชีวิตถึงจะแตกทำลาย ระหว่างเนี้ยไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง หรือกี่นาที แต่ที่ทดลองเนี่ยประมาณสองชั่วโมงแล้วให้ฟังยังได้ผลชีวิตยังไม่แตกทำลายเลย กว่าจิตจะออกจากร่างเนี่ยมันยังยื้อกันอยู่ยังยึดเอ๊ะตายยังหรือยังไงช่วงนี้ยังฟังได้ต่อ ดังนั้นถ้าญาติมีปัญหา หมอพยาบาลมีปัญหา ไม่เป็นไรบอกตายแล้วก็ได้ นะ เพราะยังอยู่ในช่วงมรณะกาเล ไอ้หมอบอกว่าตายแล้วเครื่องหยุดทำงานแล้วตีดหมดละไม่หยุดไม่มีอะไรละญาติบอกไม่ฟังก็ไม่เป็นไรขอให้ศพฟังอะได้ไหมอืมนะเอาตามความเชื่อเขาไปก่อนนะเอาของเราทีหลังก็ได้อืมแล้วพอตายแล้วเราก็ให้ฟัง อ่าได้ผลยังได้ผลเพราะยังอยู่ในช่วงมรณะกาเล ชีวิตยังไม่แตกทำลาย ส่วนเรื่องภาษา ไม่ต้องกังวลภาษาอะไรก็ได้เพราะคนตายแล้ว มันก็ไม่รู้แล้วแหละภาษาอะไร <laughs> แต่มันฟังแล้วได้ผล มันใช้จิตฟังแล้ว ใช่ไหมอ่าไม่รู้แหละมันใช้อะไรฟังไม่รู้แหละแต่มันได้ผลน่ะนะอืม เราก็ทำแบบพระเจ้าตรัสไว้ คือให้เขาได้ฟังเรามีหน้าที่แค่นั้นไม่มีหน้าที่สงสัยหรือไม่นั่นอะไรไม่ต้องฟังไปเถอะ ไม่ได้ผลก็เสมอตัวก็ยังดีใช่ไหมแต่ถ้าได้ผลล่ะอ่ะก็กำไร ละสังโยชน์ห้าได้อ่าใช่ไหมพระพุทธเจ้ายืนยันว่า คนที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ถ้าสังโยชน์ห้าสิ้นแล้วจะได้เป็นอรหันต์อ้าวก็คุ้มอ่ะใช่ไหม อ่าโยมข้างหลังว่ายังไงนะเห็นยกมือ
ขอโอกาสครับผม ในยุคนี้มีการบริจาคศพฮะเป็นอาจารย์ใหญ่
ยุคอะไรนะ
ยุคนี้มีการบริจาคศพฮะ
มีบริจาคศพแล้วทำไมนะ
ครับ เป็นอาจารย์ใหญ่นะไม่ทราบพระเจ้าตรัสไว้เรื่องเรื่องอย่างนี้บ้างไหมครับถ้าในกรณีที่เป็นตัวเหลืองไปแล้วเนี่ย
อืม ตัดเรื่องในการบริจาคศพใช่ไหม
บริจาคศพเนี่ยบริจาคร่างกายครับ
บริจาคร่างกาย
ครับในกรณีที่เราฟังธรรมแล้วตัวเหลืองเรียบร้อยไปแล้วครับ
อืมเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องการบริจาคศพบริจาคอวัยวะอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่มี ยังไม่เจอ
ก็แสดงว่าบริจาคได้
ก็ใครอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ คือสิ่งใดที่พระเจ้าไม่ตรัสไว้เนี่ย อาจมีปัญหา เราก็ไม่พูด ไม่บอกต่อดีกว่าท่านไม่พูดเราก็ไม่พูด เหตุผล ต้องมีปัญหา วันนี้เป็นประโยชน์วันหน้าไม่แน่ โยมลองดูแล้วกันขนาดฝรั่งมันยังสร้างหนังขึ้นมาเลย เรื่องการขโมยอวัยวะกัน วันนี้เราก็เจอข่าวเยอะแยะ เอาเนี่ยมันใส่น้ำแข็งอัดส่งทางเครื่องบินไป ไปเปลี่ยนอวัยวะไปซื้อขายอวัยวะกัน โยมคิดดูว่าถ้าถ้าสิ่งเนี้ย มันแผ่ไพศาลออกไปเนี่ย เนี่ยอยู่กันไม่สุขหรอกเนี่ย เดินลงไปเดี๋ยวก็โดนเก็บปุ๊บ เอาอวัยวะไปขาย ถ้าเกิดตับอันนึงมันราคาสักห้าล้านสิบล้านเนี่ย เอาไหมล่ะทีนี้แหละโอ้โหยุ่งวุ่นวายเลยเราไม่พูดดีกว่าดีไม่ดีก็ไปคิดกันเอง อ่าวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ แต่วันหน้าก็ อาจจะมีปัญหาก็ได้ เราไม่รู้ พระพุทธเจ้าก็เลยไม่พูดเรื่องนี้ไว้ ปล่อยไว้เป็นยุคเป็นสมัยตามยุคตามสมัย สมัยใดยังมีประโยชน์ก็ทำไป สมัยใดถ้าสังคมเห็นว่า มัน มันเป็นปัญหาเดี๋ยวเขาก็หาทางแก้กันเองอ่ะอืม
กรณีครับเป็นผู้ใหม่นะ
อืม
ก็ทำสมาธิดู ลมหายใจแล้วก็ดูการเกิดการดับของสัญญาสังขารแล้วกลับมาที่ลม
อืมอืม
ต่อมามันปิติมันเกิดครับอาจารย์ปิติมันเกิดเราก็ย้ายมาดูที่กาย
อืม
คราวนี้มันก็เกิดใหญ่เลย ลมอยาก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 เรียนถามว่า เราจะแช่ตรงนี้ไว้เลยแล้วมันจะข้ามเป็นสุขเองก็ตามไหมครับ
ได้
แช่ไว้เลยใช่ไหมครับตรงนี้
ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ถ้าโยมสร้างเหตุปัจจัยจนได้ที่ของมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็เลื่อนไหลไปของมันเอง ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกก่อน แล้วก็เสพมากทำมากเจริญมากได้ ไม่ไม่เสียหายอะไร เป็นสุขที่ไม่ควรกลัว ควรเสพให้มากทำให้มากเจริญให้มาก แต่ต้องเห็นการเกิดดับควบคู่กันไป
ครับผม อันนี้นิดหนึ่งครับสมาธิมัตโสกาลีเนี่ยแค่ไหนครับผม ถึงจะเรียกว่ามัตโสกาลี
ไม่ ไม่มีประมาณบอกเอาไว้แค่พอประมาณ
พอประมาณ
ถ้าแค่พอประมาณเนี่ยเราดูสิที่ว่าพวกที่ตั้งมั่นมากๆเนี่ย แล้วพระเจ้าอธิบายไว้เนี่ยคืออะไร น้อมใจชอบใจพอใจอยู่จนคุ้นเคย ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละอย่างเงี้ยน่าจะเต็มร้อยไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหม เราก็ลดระดับจากนี้ลงมาแสดงว่าคุณสมบัติไม่ได้ถึงตรงนี้ นะไม่ได้ถึงก็ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละก็คงได้บ้างอืม
ครับขอขอบพระคุณมากครับผม
อืม เมื่อกี้ที่จะถามอาเชิญ อืม
เอ่อที่ว่าอาคามีอะค่ะ
อืม
คืออะไรคะอาคามี
อาคามีโดย โดยความหมายของพระองค์แปลว่าเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาอนาคามีคือไม่ต้องกลับมา ทีนี้โยมก็ต้อง สงสัยต่อว่ากลับมาไหนล่ะแล้วไม่กลับมาไหนล่ะใช่ไหมภพเนี่ยมันมีกามภพ รูปภพอรูปภพ ไม่กลับมากามภพทั้งก้อนนี้ กามภพเนี่ยจะมีนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดาเทวดากามภพ เทวดามันมีคล่อมคล่อมกามภพนิดนึงแล้วก็รูปเทวดารูปภพเทวดารูปภพเทวดากามภพเนี่ย มันจะมีจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีหก อ่าไอ้พวกนี้อยู่ในกามภพ ยังมีกัปพลีกาลาหาร ยังมีอาหารคำข้าวอยู่ พวกนี้ ยังอยู่ในกามภพทั้งหมด อาคามีคือผู้ที่ยังต้องกลับมาสู่ทั้งก้อนนี้ไม่รู้ว่าจะได้อันไหน
อะไร
นังได้อ่าก็ไปวัดดวงกัน
ก็คือจากเทวดาก็ต้องกลับมาสู่
ใช่สู่อาคามีคือกลับมาสู่ก้อนกามภพนี้อีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณค่ะพอดีหลานชายเขาอ่านหนังสือวันละห้าหน้านะคะแล้วเขาก็มีคำถามมาว่าเออโลกที่เป็นสุขอ่ะ
อืม
เขาก็ถามว่าโลกที่เป็นสุขอ่ะคือโลกมนุษย์หรือโลกเทวดา เป็นโลกสวรรค์หรือโลกมนุษย์แล้วถ้าเป็นสุขอันไหนจะสุขกว่ากัน
อืมสุขสุขทั้งคู่บอกมนุษย์ว่าเป็นสุขก็มี เทวดาสุขก็มีแต่เทียบสุขระหว่างสองอัน เทวดาเลิศกว่าเยอะ อ่าเทวดาเลิศกว่าเยอะแล้วเทวดาเนี่ยไม่เห็นสุขของมนุษย์เนี่ยบอก ไม่อยากได้ นะคือไร้ค่ามาก อ่าเทียบกันแบบว่า พระพุทธเจ้ามีมีมีอุปมาอยู่อ่า
ทีนี้พอเขาสงสัยเราก็ตอบเขาไม่ได้ค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอได้มากราบพระอาจารย์เดี๋ยวจะถามให้ค่ะค่ะ
อืม อืม ก็จะเหมือนกับทุกข์ในนรกอ่ะ ก็จะถูกแทงด้วยหอกวันละสามร้อยเล่มตลอดร้อยปีแต่ในนรกเนี่ยมากกว่าโดยประมาณเหมือนก้อนกรวดหกเจ็ดก้อนกับภูเขาหินทั้งลูกในเทวดาก็เหมือนกันอย่างนั้นนะคือแบบโอ้โหหลุดโลกเลยแบบเทียบไม่ได้
สุขมากกว่า
และเอ่อและนี่ขนาดแค่สุขในเทวดากามภพนะแล้วถ้ารูปภพอรูปภพนี่โอ้โหยิ่งแบบว่าสุดๆเลย อืม
กราบขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่าแต่ทั้งหมดก็แก่เจ็บตายนะอืม
ค่ะเดี๋ยวจะได้บอกเขาถูกค่ะ
ไม่รอดเหมือนกัน
อยากจะทราบเกี่ยวกับการปฏิบัติวิปัสสนาว่าต้องทำยังไงถึงจะถูกต้องเรียกว่าวิปัสสนา
วิปัสสนาก็ต้องต้องดูก่อนว่าวิปัสสนาคืออะไร พระศาสดาบอกว่าวิปัสสนาคือปัญญา ก็ถามต่อปัญญาคืออะไรอ่ะ โยมจบหมอก็บอกมีปัญญา โยมจบวิศวะก็บอกมีปัญญาแต่ใช่ไหมไม่ใช่ ปัญญาของพระศาสดาคือการเข้าไปเห็น เห็นอะไร สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป อืม ถ้าโยมเห็นสัจจะความจริงตรงเนี้ย ในรูปและในนามว่ารูปทั้งหลาย ที่เที่ยงแท้เนี่ยไม่มีในโลก รูปไม่เที่ยงทั้งสิ้นดินน้ำไฟลมไม่เที่ยงทั้งสิ้น เนี่ย โยมมีปัญญาละ และถ้าโยมเห็นต่อไปอีกนามธรรมทั้งหลาย ที่เที่ยงเนี่ยไม่มีในโลก นามธรรมมีอะไรอ่าไล่ไปสุขทุกข์มีสุขของใครแช่อยู่ในใจตลอดเที่ยงแท้ตลอดมีไหมไม่มีมีใครมีทุกข์อยู่ทุกวินาทีไม่มีดับเลยไม่มีอีก มีใครอุเบกขาตลอดทุกวินาทีไม่ดับไม่มีอีก สัญญาความจำสังขารความปรุงแต่งไม่มีเที่ยงเกิดดับตลอด นี่คือการเข้าเห็นสัจจะความจริง นี่เรียกว่ามีปัญญาและนี่คือเรียกว่าวิปัสสนา ดังนั้นเมื่อเราได้สมถะคือจิตตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียวแล้วเนี่ยพระองค์ก็ให้ตามเห็น ซึ่งรูป หรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารหรือวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตน อย่างนี้ การเห็นอย่างนี้เป็นเหตุให้เกิดปัญญาหรือมีวิปัสสนา